ผิดครับ เผลอกัดนะครับ ออกมากัดผิด เอาใหม่ครับ ตีไปที่เก่าครับ โดนแล้วครับแหม มันดันน้ำตามมานะครับ แล้วก็ ผมหยุดให้มันนะครับ คือหยุดให้มันเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ ไม่ระแวงนะครับ ก็คือลากมาไม่ต้องลากเสมอมานะครับ คือลากมา หยุดเพื่อหลอกปลานะครับ ให้มันกัดนะครับผม โอ้ชะโด เป็นชะโดป๊อกนะครับผม นึกว่าปลาช่อนนะครับ เป็นปลาชะโดเล็กนะครับชะโดป๊อก นะครับ ทีแรกกัดผิดนะครับ แล้วก็ ตีไปอีกไม้เนี่ย มันก็วิ่งตามมานะครับ ผมเห็นละน้ำเป็นคลื่นเลย พอวิ่งตามมาเสร็จ เราก็หยุดเหยื่อให้มันนิดนึง พอหยุดแล้วลากต่อนะครับ กัดเลย เนี่ยครับ เป็นชะโดปล็อกนะครับ ชะโดปล็อกไซส์ประมาณนัก 8-9 ขีดโลเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ กัดสายแก้คันจิ๋วนะครับนี่ครับ เป็นสายแก้คันจิ๋วสีน้ำเงินนะครับ สภาพหมายตรงนี้นะครับ เป็นคลองนะครับ คลองนี้ผมก็ได้ไป 2-3 ตัวละ ตรงนี้จะเป็นอีกฝั่งจะเป็นถนนนะครับ แล้วก็เป็นท่อ ตรงนี้เป็นช่วงหน้าปากท่อนะครับ ช่วงหน้าปากท่อเนี่ยส่วนมากก็จะมีปลาอาศัยอยู่นะครับ เพราะว่ามันมาหากินปลาเล็กนะครับ ลูกปลาเล็กเนี่ยว่ายไปว่ายมา ครับผม โอเคครับ สภาพหมายแบบนี้นะครับ สายแก้คันจิ๋วก็ใช้งานได้นะครับ ครับผม โอเค วันนี้เอาคันมาเทสด้วยครับ ก็เป็นคัน ของ SNS นะครับ Mountain Bat นะครับผม เป็นคัน6 ฟุตเวท 86 นะครับ เนื่องจากมีเพื่อนเพื่อนนะครับที่ดูคลิปเนี่ย แล้วก็ อยากจะตกปลานะครับ ก็คือไม่เคยตกปลาเลย แล้วก็อยากจะตกปลา มาถามผมหลายๆคนเข้านะครับ ผมก็เลย ลองไปหาคันที่ราคาไม่สูงมากนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับมือใหม่นะครับ ซึ่งเป็นคันที่ราคาไม่สูงแต่คุณภาพดีนะครับ ก็เลยไปเจอคันของ SNS นะครับ คันนี้ Mountain Bat นะครับผม เวท 86 ครับ เป็นคันที่เวทปานกลางนะครับ ไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ ก็ตรงนี้เหมาะสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับผม ก็ได้รอกตัวนี้มาด้วยครับ รอกเป็นของ Pioneer นะครับ เบอร์ 2000 ครับ EX 2000 ราคาไม่สูงนะครับ ทั้งชุดเนี่ยพันเดียวเอง ก็เลยลองเอามา test ดูนะครับผม เดี๋ยวก็จะลอง test ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ถ้าใช้ได้ก็คือจะแนะนำ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ให้ลองชุดนี้ดูนะครับ ราคาเบาๆครับผม โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับผม สุดยอดมากครับ